วันนี้ไม่มีอะไรมากมายก็แค่อยากมาบอกเทคนิคในการทำไก่ใต้น้ำฉบับคนขี้เกียจนะคะทุกคน ไปดูขั้นตอนการทำเลยจ้า แบบง่ายๆไม่ต้องทำยุ่งยากนะคะทุกคน แค่อันดับแรกก็เตรียมเครื่องก่อนนะคะ กระเทียมตะไคร้หั่นเป็นแว่นๆนะคะ เป็นฝอยๆเพื่อตำนะคะทุกคน ตะไคร้แล้วก็กระเทียมพริกไทยนะคะ พริกไทยใช้พริกไทยดำนะคะ พริกไทยเม็ดดำนะคะ โขลกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะทุกคน แล้วก็ใส่พริกนะคะ รวมกันโขลกให้มิกเข้ากันไปเลยจ้า ทุกอย่างนี่นะคะ ตำให้เข้ากันไปเลยจ้า ตำนะคะ วันนี้เราใช้ครกหินนะคะ ถ้าเราเอาไปปั่นมันจะไม่หอมนะคะทุกคน ทำง่ายๆ เทคนิคง่ายๆเหมือนคนขี้เกียจทำนะคะทุกคน
ขั้นตอนแรกเราก็หั่นข่า กระเทียม
อาหารอีสานทำแบบไหนก็ได้นะคะแต่ออกมาให้หน้าตาเหมือนกันนะคะ
ไทย พริกจินดาแดงนะคะทุกคน
ใครจะเอาหม้ อนึ่งก็ได้นะคะ แต่เราทำแบบ
ตำเลยจ้า
ใช้ กระทะทำนะคะ เป็นคล้ายๆกับผัดค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ได้นี่นะคะ ไม่ได้ใส่นี่ แล้วก็ใส่หอมแดงอันสุดท้ายนะคะ 5 อย่างนะ โขลกทุกอย่าง 5 อย่างให้เข้ากันนะคะทุกคน บางคนก็ใส่รากผักชีด้วยนะคะ นี่ไม่ได้ใส่นะคะทุกคน อันดับแรกเราก็เอาเครื่องทุกอย่างรวมกันในกระทะหมดทุกอย่างเลยจ้า ตักเครื่องลงเลยนะจ๊ะ นี่หั่นล้างสะอาดแล้วก็ตักเครื่องลงไปเลยจ้า แล้วก็ปรุงรสอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะทุกคน พอใส่เครื่องไปหมดทุกอย่างแล้วเราก็ปรุงรสไปเลยจ้ะ แล้วก็ค้างเลยนะคะทุกคน ปรุงทุกอย่างบ้านนี้ก็จะใส่ผงนัวรสดีนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยไม่ใส่เยอะนะคะ จะเน้นใส่ซอสแทนนะคะทุกคน เกลือใส่แค่ครึ่งช้อนชานะคะ อย่าเค็ม เค็มมันไอ้นี่ยากนะคะ มันเอาออกยากนะคะ แล้วก็ทำไม่ต้องเค็มมากนะคะทุกคน ซอสฝาเขียวนะคะทุกคน ซอสฝาเขียวชูรสรสดี แล้วก็เกลือนะคะ 4 อย่างนะคะ บ้านนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าทำไก่ใต้น้ำจะไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็เติมน้ำไปเลยจ้า ใส่น้ำไป 600 ml นะ หรือว่าขวดพลาสติกนะคะ ขวดน้ำดื่มขวดเล็กขวดหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปก็ฉีกใบกะเพรา ไม่ใช่ ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ ก่อนที่จะค้างนะคะทุกคน ก่อนที่จะเปิดไฟนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันหมดทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมใส่ซอสหอยด้วยนะคะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ค้างเลยนะคะทุกคน ปิดฝาไว้นะคะ ประมาณ 15 นาทีแล้วก็มาเปิดดูนะคะ เปิดดู เสร็จแล้วก็ใช้เปิดดูถ้ามันเริ่มแห้งแล้วก็คลุกเคล้านะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปจ้ะ แล้วก็ปิดไปอีกอย่างค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ก็ปิดฝาไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำมันแห้งหมดนะคะทุกคน อันเป็นอันเสร็จนะคะทุกคน ใช้เวลาประมาณตุ๋นไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ อันนี้ใช้ไก่บ้านนะคะ มันก็เลยแห้งเร็วนะคะ แต่ถ้าเป็นไก่ ไม่ใช่ไก่พันธุ์พูดผิด ถ้าเป็นไก่บ้านก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ ถึงจะนิ่มนะคะ อันนี้เราใช้ไก่เนื้อไก่พันธุ์นะคะ เป็นไงคะ เสร็จแล้วจ้า หน้าตาน่ากินไหมคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยจ้า ทุกคนจ้า เมนูง่ายๆนะคะ มาบอกเทคนิคในการทำนะคะ ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากนะคะ แต่ออกมาขอให้อร่อยก็